สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับ
กับโชว์แตมเพต้าอีกแล้วค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกมแต่งตัวกันนะเพื่อนๆ ตามเข้ามาตามเข้ามา
อยากเฮ็ดดี
อ่ะวันนี้เราจะมาแต่งตัวเป็นอะไรกันนะ minimalist แต่งตัวง่ายๆน้อยๆ แสดงถึงความสะอาดที่ไม่โดดเด่นด้วยความเรียบง่ายและสะอาดตา พร้อมยัง
ยังไม่เสร็จ
Let's go ชะแตมไปไปพร้อมยัง
พอแล้ว รอแล้วนะ
ไปไปเดิน
ทุกคนแต่งกันเลย
อ่าตามมาตามมา แต่งตัว minimalist นะชะแตมแต่งตัวง่ายๆ น้อยๆ สวยๆธีมวันนี้นะทุกคนคือธีมน้อยแต่มาก แต่งแบบสะอาดสะอาด
พัดสะอาดกันก็ได้
แต่งแบบใสๆอะทุกคน
ไม่เสร็จเสร็จผมเสร็จแล้วนะจ๊ะ
อะไรดีนะ
ชิมด
อุ้ยฉันซื้อทรงผมหน่อยดีกว่า
แต่ นี่ของหนูเอง
อุ้ยห้าร้อยเลยเหรอ อะไรอ่ะ
มีมีอะไรกี่อัน
วันนี้เขาให้เราแต่งตัวแบบสะอาดสะอาด เราจะทำผมทรงไหนดีอะทุกคน โอ้ยเลือกไม่ถูกเลยอะเพื่อนๆ ไปทรงนี้แล้วกันนะ ไปไป วันนี้เขาต้องการลุคที่สะอาดนะทุกคน minimal minimal ก็ออกโทนสีขาวนะเชอแตม
อืม
เชอแตมจะแต่งเป็นตัวไหนอะ
มันจะเป็นเป็นอีละโมงอะ
ตามมาตามมาเชอแตมเห็นมามีไหมอะเชอแตมเห็นมามีหรือเปล่า
เห็น <coughs> ไม่เป็นตัวไหน ไม่มีเหรอ
นี่หมามีเองอุ้ยฉันว่ามันดูหนักไปอยู่นะ เปลี่ยนเป็นแบบสีขาวเยอะนะ ไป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  น้อยแต่มากเหรอ เออเอิม
ชุดชุด ชุดเล็กๆเนาะ
อืม สวยนะ
ชุดเล็กๆน่ารัก
ไปไป วันนี้เราจะไม่แต่งเยอะมากนะทุกคนเราจะแต่งแบบ
นี่สามร้อยเลยเหรอ
เบา
ดีนะ โอ้โหหกเลย มีอีกแล้วนี่ต้องใส่หมวกไปไหมอ่ะ
ๆก็ได้อยู่นะแล้วแต่เลยทุกคน แต่งตัวที่แบบว่าไม่เยอะมาก
หนูแต่งไม่เยอะมาก ใส่หูฟัง เมียวเมียวเมียว แต่งไม่เยอะมาก
เราจะแต่ง
ถ่ายรูปก่อนดีกว่า
สะอาดสะอาดวันนี้
แอปเบล
จะเต็มเธอแอบเบลเหรอ โอเค
นี่เราหมดยังเนี่ย
โอเค โอเค ฉันพร้อมแล้ว เธอพร้อมหรือยัง เธอตามไหนอ่ะ เดินไปหาหน่อยสิ อุ้ย เธอใส่เสื้อยีนแบบนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้ยรอด้วยเซ ตามอยู่เนี่ยเฮ้ยไปไหนอ่ะ เฮ้ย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  นี่เหรอ นี่เธอเหรอ อุ้ยทำไมเธอไม่เปลี่ยนสีเสื้อหน่อยอ่ะ มันต้องมินิมอลหรือเปล่า อืม เดินตามเดินตามมามีเสร็จแล้ว นี่ก็ตามเชอตามไปเรื่อยๆเอง ขอดูดูช้อปปิ้งดิอู้ตรงนี้เป็นล็อกเลเวลเหรอ
ถือไม้
อืมเฮ้ยถือไม้ไม่ได้นะ นี่เป็นมินิมอล ดอกไม้ก็ได้ โอ้ยไม่ใช่เป็นนักร้องนะ มั่วหรือเปล่า ลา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 
ลูกโป่งไง
ได้ได้ลูกโป่งก็ได้นะ มามีบอกว่าเปลี่ยนเป็นสีขาวไง ลองเปลี่ยนเกมเป็นสีขาวดูสิ
ได้
อุ้ย เดินตามไม่ทันแล้วเนี่ย เออ ลองลองสิ ว้าย
<laughs>
เปลี่ยนเกมเป็นสีขาวดูสิ สีขาวนะมันสีเทานะ อืมนั่นละเอ้าเฮ้อ เธอใส่กางเกงหลายตัวเออ เธอจิ้มตัวนี้ปึ๊บ เธอจิ้มอันนี้ปึ๊บแล้วเธอก็เปลี่ยนสี ปึ๊บ เออเออเกิดอะไรขึ้นคะ สี่สิบหกวิแล้วนะเธอแตม
เสร็จแล้ว
เราไปใส่ถุงเท้าหน่อยสักหน่อยดีกว่าเนาะ
ทุ่มเท้า
นี่คนนี้ถืออะไรอ่ะถือของตามฉันทำไม นี่เนี่ย
ไม่ให้ไปประชุม
โอ้ยฉันไม่ได้ให้ไปประชุมเป็นมินิมอลฉันบอกให้เปลี่ยนสีกางเกงเป็นสีขาวเห็นไหมอะเธอหมดเวลาแล้วทุกคน จะตามไปไปไป ไปไปไปจะโก้
ติ้งติ้งตอง
ทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ชาแตมกับหมามีด้วยนะ ใครคิดว่าชาแตมจะได้ที่หนึ่งกด
ไลค์กดติดตาม
เรามาลุ้นกันเลย คนนี้คนนี้กี่คะแนนดีคนนี้ว้าว คนนี้กี่คะแนนดีอ่ะอุ้ย อ่ะหมามีชอบนะหมามีให้ มาเลยมาเลยคนต่อไป เออเอา
เล็บยาวเหมือนปีศาจเลย
อืม กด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 
ต่อไปโอ้โห ไม่ใส่รองเท้าไม่ใส่เลยเลย
นี่ไม่ผ่าเอาใส่นะ มัวหรือเปล่าเธอแตม ไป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 
แต่ว่าคนนี้ก็แหวะมากเลย
มาแล้วลาบูบู ไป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 
ใคร แม่แม่ใครจะเจอ
เอาไปเลยตาแดนเก็ตท่าเราลืมท่าแล้วโอ้โหโอ้ยไม่นะโอ้ย มาแล้วมาแล้วคนนี้น่ารักสุดๆ
มีสิทธิ์ติดดาวด้วยเหรอ ปะนี่ให้เรา
ไปไปไปค คนต่อไป ว้าว คนนี้ให้กี่คะแนนดีเชอแตม เขาแต่งตัวเป็นไงบ้าง
หนึ่ง ทางตัวเหมือน
จบแล้วโอ้ยเราสองคนไม่ติดอันดับเลยเงี้ยเงี้ยเงี้ยมามีได้ที่สามลาบูบูได้เท่าไหร่ที่ห้าโอ้
ห้า
my god โอเค ผ่านไปแล้วหนึ่งวันนะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์
กดติดตาม
ให้
เชิญตามเพต้าด้วยนะ
สำหรับวันนี้
ขอลาตัวไปก่อน
บายบา
บา
ย
ย